น้องก่อน
อันนี้นะคะวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดของ น้องแก้วตาชุติสลานะครับ นี่มาแล้ว ดูจากภาพสวยงามมาก เป่าจนปวดท้องแล้ว <laughs> เป่าจนหมดลมแล้ว น้องกำลังมาแล้ว นี่นะ กำลังถอยรถ เดี๋ยวพอน้องเดินอุ้มขึ้นมาค่อยจุดนะเล็กอ๋อปิดไฟด้วย <laughs> นึกว่าคนใหญ่ <laughs> ไม่ได้เลยอะ มาแล้วหายไปไหนมา นี่นะคะน้องกำลังจะมาแล้ว มาดูว่าน้องจะดีใจขนาดไหนนะคะ กับการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ อุ้ยตัวอะไรเนี่ย เออเอ อย่านะรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน
ปิดด้วยฝั่งนี้ปิดด้วย ปิดด้วยปิดประตูให้ด้วย
ไหนรอแม่ก่อน
มาแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อนรอก่อนรอแม่ก่อนแม่เร็วเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยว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  ไหนยิ้มเลยดิไปเที่ยวไหนมาจนเลยจนเลยจนเลยมามามา ไหนนะมีเซอร์ไพรส์เปล่าเนี่ย เปิดเข้าไปดิเปิดเข้าไปดิ เอ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ยหนู
เปิดไฟเลย
แบตหมดมา
เย้ ดีใจเปล่า
อย่าเพิ่งดับนะอย่าเพิ่งดับนะ
ดีใจเปล่า
โอ้ยแบตหมด
ดีใจเปล่า
อ้าวเจ้าหญิงหนู
โอ้เจ้าหญิงหนูอ่ะพาไปเป่าหน่อยเร็ว
อย่าเพิ่งดับนะ
ไหนไหนเป่า
อย่าเพิ่งเจาะนะ
อุ้ยโอ้
โอ้ยอย่าเพิ่งนะลูก
ย เนี่ยมีนี่ด้วยเนี่ย หนูอ่ะหนู
เฮ้ย
นี่ ดีใจเปล่าสวยเปล่า
เอาตังค์ทิ้งเอาลูกโป่งไว้
สวยเปล่าเออเอาตังค์ทิ้งเอาลูกโป่งไว้
เอาตังค์ทิ้งเอาลูกโป่งไว้สอนลูกใหม่นะ
โอ้
อ้าวแล้วไหน
โหนี่มีชุดเต็มเลย
ไหนมิ้นบอกว่าไอ้นี่อ่ะมีคนเอาเค้กมาให้อ่ะ
ไหน
ที่ร้านอ่ะ
อ้าว
อ๋อของเพื่อนเปล่า
เออ
โอ้โหไหนยิ้มดิยิ้มสวยๆดิยิ้มสวยๆดิ
เสียใจมากเลยแบตหมดเนี่ย
อะไรอ่ะโอ้โห
ไม่สนใจ